สวัสดีค่ะ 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 พบกับแม่หญิงและก็น้องเมตตานะคะ วันนี้นะคะ แม่หญิงนะคะมี มีกล้วยนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า banana นะคะ ภาษาสวยบ้านหญิงนะคะ เรียกว่าเปรตนะคะ เปรตนะคะ โอเคนะคะ เป็นกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องเมตตามหาเฮงกินกันนะคะ ทุกคน เมตตา อ๋อบนสูงบนสูงอ๋อ อ๋อบนนุ้ยอ๋อ อ๋อ ฮึบอู้อู้ไม่ได้ เอามาเอามา เอามามา อ๋อ อ๋อกล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้
โอ้
ว
กินแม่ไปด้วย
กล้วยเอ้า อ๋อ อ๋อ
อาปากลูกอาปากบนสูง
กล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้วกล้วยมาโอ้โห จ้า โอเคอันนอนลงค่ะนอนลงอ่ะนอนลงอ่ะ นอนลง เออเก่งมากค่ะ เดี๋ยว ไปสูง จ้าเอาขามาขามา อู้ให้แม่นั่งหน่อยสิ
ไม่รู้ภาษา
เออ อืม
เขาชันขาไว้
อืม อืม กินเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มาทางนี้ทางนี้นั่งหน่อยนั่งหน่อย นั่งหน่อย กินกิน กินกล้วยกับเมตตากันนะทุกคนดูโอ้โหกินเร็วมาก เออคนป้อนก็ป้อนไม่ทัน อืม อืม เอาไปเลย อร่อยไหมคะสาว สาวน้อยอร่อยไหมคะ สาวน้อย รู้ เป็นหลัก มากินกล้วยกันนะคะกับน้องเมตตากันนะคะทุกคนโอ้ย อร่อยใช่ไหมคะถูกใจน้องเมตตาเลยแหละค่ะกล้วยจ้ะกล้วยจ้ะกล้วยจ้ะกล้วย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  กล้วยจ้ะกล้วย อ่า เอาเข้าปากลง อืม อืม
อย่าเพิ่งรีบลุกนะ <laughs> อืม
อืม อืมอืมอืม อืม
เออ
โอ้โห อืม อืมโอ้ กินเร็ว โอ้นอนนี่ โอ้ยกินกล้วยค่ะกินกล้วยค่ะ
เอานะชันขาแล้วนะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆอ่านิ่งๆค่ะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปให้พี่มหาเฮงกินต่อนะคะ ทุกคนป้าไปเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคุณไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ร้อนเลย